ที่บ้านบอกว่าแม่หนูป่วยหนักหนูขอลาไปให้กำลังใจแม่นะคะ
ไม่ได้ ถ้าแกไป แล้วใครจะทำงานให้ฉันล่ะ ใครจะเจ็บจะไข้แกก็ต้องมาทำงาน หรือต่อให้แกป่วย แกเองก็ต้องหอบสังขารมาทำงานที่นี่
CVM Film.
นี่แม่บ้านทำงานเสร็จหรือยังฮะ
อีกนิดเดียวจะเสร็จแล้วค่ะ
ชักช้าจริงๆเลยนะแกไว้เสร็จแล้วเอาเอกสารบนโต๊ะไปถ่ายมาให้ฉันด้วยสิบชุด
ค่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวแกออกไปซื้อขนมเตรียมให้คนที่จะมาประชุมพรุ่งนี้ด้วยนะ
เออแต่
แต่อะไร แกจะปฏิเสธงานฉันเหรอ
เออ นั่นมันงานคุณวาไม่ใช่หรอคะ แล้วอีกอย่างหนูเองก็เป็นแค่แม่บ้านด้วย
อ๋อ นี่แกจะดื้อไม่ทำตามคำสั่งฉันใช่ไหม ก็ดี ฉันกำลังจะโทรหาผู้จัดการอยู่พอดี ฉันจะได้ฟ้องคุณหยกว่าแกแอบอู้งานจนทำงานช้า
แต่หนูยังไม่ได้อู้เลยนะคะ
ก็คอยดูแล้วกันว่าคุณหยกเขาจะเชื่อใคร
เดี๋ยวค่ะคุณวา ฝนทำก็ได้ค่ะ แต่คุณวาอย่าโทรบอกผู้จัดการเลยนะคะ
ทำตามแบบนี้แต่แรกก็จบแล้ว ซื้อมาทั้งน้ำทั้งขนมอย่างละห้าสิบชุดเลยนะ เร็วๆล่ะ
ต้องลงน้ำยาเพิ่มอีกไหมจ๊ะหรือว่าแค่นี้พอแล้ว
แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แหมเก่งจังเลยนะคะ เพิ่งมาทำงานแป๊บๆก็คล่องแล้ว
ขอบคุณจ้าเพราะว่าฝนสอนดีนั่นแหละ
ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าฝน
หนูปวดไหล่นะคะ เมื่อวานโดนใช้ให้ไปยกของทั้งวันเลย
ไม่เป็นไรนะงั้นฝนไปพักเถอะเดี๋ยวที่เหลือตรงนี้พี่ทำเอง
หนูขอโทษด้วยนะพี่ลูกหมู เพิ่งมาทำงานแท้ๆ ต้องเหนื่อยหนักกว่าเดิมเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ฉันละปลื้มสุดๆ ที่ประชุมเขาชมกันใหญ่เลย ว่าขนมที่แกเตรียมมาอร่อยมาก ทำได้ดีมากเลยนะว่า
ขอบคุณนะคะผู้จัดการ ก็วาน่ะไปเลือกซื้อมาเองกับมือเลยนะคะ ถึงมันจะเหนื่อย แต่เพื่อให้คนที่มาประชุมได้ทานของอร่อยๆ วาก็ยอมค่ะ
สมแล้วจริงๆ ที่เป็นลูกน้องคู่ใจฉัน เดี๋ยวอีกสามวันเราจะจัดสัมมนาอีก ฉันฝากแกเตรียมสถานที่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยววาจัดการให้
อืม ดี ฮัลโหลค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหยกส่งเมลตามไปทีหลังนะคะ
เฮ้ยดีจังแรงก็ไม่ต้องออกแกรู้แล้วใช่ไหมว่าต้องทำอะไรต่อ ฉันขอไม่พูดซ้ำแล้วกันนะกลัวเหนื่อย
ฝน พี่ว่าถ้าคุณวาเข้ามาสั่งงานเกินหน้าที่ ฝนไม่ต้องทำก็ได้นะ หัดปฏิเสธบ้าง
ไม่ได้หรอกพี่ลูกหมู คุณวาเขาเป็นลูกน้องคนสนิทของผู้จัดการ ถ้าผู้จัดการโกรธขึ้นมา หนูจะซวยเอา
แล้วท่านประธานรู้เรื่องพวกนี้ไหม เขาไม่ช่วยฝนเลยเหรอ
ท่านประธานก็อายุมากแล้ว ท่านไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศหรอก คุณวากับคุณหยกก็ยิ่งได้ใจ วางอำนาจกันใหญ่เลย ฮัลโหล จริงเหรอ แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ได้ได้เดี๋ยวฉันรีบไปหานะ พี่หมูเดี๋ยวหนูมานะ
หาตัวตั้งนานอยู่นี่นี่เอง พรุ่งนี้เดี๋ยวแกไปซื้อขนมร้านเดิมมาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเอกสารวันงานก็อย่าลืมไปต้อนรับแขก
เออคือว่า
อะไรอีกพูดมาสิ
ฝนคงทำให้ไม่ได้แล้วค่ะ ที่บ้านบอกว่าแม่หนูป่วยหนัก หนูขอลาไปให้กำลังใจแม่นะคะ
ไม่ได้ถ้าแกไปแล้วใครจะทำงานให้ฉันล่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยเองค่ะ
ไม่ต้องเสร่อไม่ใช่ธุระกงการอะไรของแก ส่วนแกก็เหมือนกัน ใครจะเจ็บจะไข้แกก็ต้องมาทำงาน หรือต่อให้แกป่วยแกเองก็ต้องหอบสังขารมาทำงานที่นี่
นี่คุณวาคะ หัดมีมนุษย์มโนธรรมหน่อยสิคะ ทุกคนเขาก็เป็นห่วงแม่กันทั้งนั้น
ปากดีมากนักใช่ไหมได้ เก่งให้มันได้ตลอดก็แล้วกัน
เชิญ แกไลน์มาบอกฉันมีเรื่องด่วนเหรอ แล้วนี่พาแม่บ้านเข้ามาทำไม
ก็ ผู้จัดการคะวาเข้าห้องน้ำบริษัทเราเหม็นมากเลยค่ะไม่มีใครไปล้างห้องน้ำเลยทิชชู่ก็กองเรี่ยราด พอลงมาแล้วก็เห็นแม่บ้านสองคนเอาแต่อู้งานถ้าลูกค้าแวะไม่เห็นจะต้องเสียภาพลักษณ์บริษัทแน่เลยค่
หืม ไอ้พวกสันหลังยาว คิดว่าฉันจ้างแกให้มานั่งเล่นหรือไง
นั่นสิคะ งานการไม่รู้จักทำ
ไม่ใช่นะคะ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ดูสิทำผิดแล้วยังหน้าด้านเถียงอยู่อีก เงินเลี้ยงแม่บ้าน ฉันเอาไปให้ข้าวหมา ยังมีประโยชน์กว่าตัวแกอีก หัดจำใส่กะลาหัวไว้บ้าง
ดูสิคะผู้จัดการ ผู้จัดการด่ามันแล้ว ยังไม่มีท่าทีสำนึกเลยค่ะ แบบนี้คุณหยกต้องลงโทษพวกมันแล้วนะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ได้ งั้นวันนี้พวกแกไปไล่ขัดห้องน้ำใหม่ทุกห้อง ตั้งแต่ชั้นบนยันชั้นล่าง ถ้าไม่สะอาดก็นอนอยู่ในห้องน้ำนั่นแหละ
ใช้ให้ยายฝนไปซื้อกาแฟ ทำไมนานจัง หิวแล้วเนี่ย
นี่ว่า
คะผู้จัดการ มีอะไรให้วาช่วยเหรอคะ
แม่บ้านหายหัวไปไหนหมด ฉันจะให้ไปช่วยจัดห้อง
เอะไม่เห็นเลยนะคะ สงสัยจะออกไปข้างนอกแล้วมั้งคะ
แกคอยแจ้งนะ ถ้ามันออกไปข้างนอกโดยที่ไม่บอก เท่ากับขาดงาน ไว้ฉันจะลงโทษ แล้วไม่ให้เงินมันด้วย คอยดู
ค่ะ ได้ค่ะผู้จัดการ
พี่หมู แม่ฝนอาการแย่ลงเรื่อยๆเลยอ่ะ ฝนอยากไปดูแลแม่
ถ้าอยากไปก็ไปเถอะฝน พิมพ์ไปขอลาในไลน์กลุ่ม แล้วก็รีบไปเถอะ เดี๋ยวงานพี่จัดการให้เอง
จะดีเหรอพี่หมู
อย่าลืมว่าครอบครัวต้องมาก่อนเสมอ ทุกคนมีแม่คนเดียวนะฝน ไปเถอะ เราแจ้งลาตามกฎแล้วนี่ เขาไม่ทำอะไรเราหรอก
ค่ะค่ะ
ดูสิคะผู้จัดการ แทนที่จะขึ้นมาลากันดีๆ มันกลับพิมพ์มาบอกอย่างนี้ ทำอย่างกับผู้จัดการเป็นคนใจยักษ์ใจมาร มันไม่ไว้หน้ากันเลยนะคะเนี่ย
แกคิดอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ ขนาดในข้อความมันยังไม่ให้เกียรติกัน ไม่รู้ลับหลังจะไปเสี้ยมนินทาอะไรคนอื่นไว้บ้าง วาละกลัวกลัว กลัวว่าคนอื่นจะไม่เห็นหัวผู้จัดการแบบมันจังเลยค่ะ
หืม ทำตัวแข็งข้อดีนะ เดี๋ยวได้เจอดีแน่
เป็นไรเหรอฝน น่าเครียดเชียว
พี่หมูดูสิ หนูไม่คิดเลยว่าเขาจะใจร้ายกับหนูขนาดนี้
อย่าไปยอมนะฝน
หนูคงทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ยังไงหนูก็ต้องไปหาแม่ ถึงงานมันจะสำคัญ แต่หนูก็ทิ้งแม่ไม่ได้ หนูขอบคุณพี่หมูมากนะ ที่คอยช่วยหนูตลอด หนูไปก่อนนะพี่หมู
จะมากเกินไปละ ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วคนพวกนี้
นี่ค่ะ ใบลาออก
สุดท้ายก็ยอมลาออก ตัดช่องหาเงิน แกนี่มันบื้อหรือโง่กันแน่
อย่าไปว่ามันเลยค่ะคุณโยก คนขี้เกียจไม่มีประโยชน์ ไปซะได้ก็ดีแล้ว
หมดธุระของแกแล้ว เก็บข้าวของแล้วออกไปจากบริษัทฉันซะ
แล้วอย่ามาวนเวียนใกล้บริษัทอีกล่ะ โชคดีจ้ะ
ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ คนที่จะไปก็คือพวกเธอสองคน
พี่หมู
แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง
ใช่ เป็นแค่แม่บ้าน มีสิทธิ์อะไรมาไล่พวกฉัน
ฉันไม่ใช่แม่บ้าน แต่ฉันเป็นประธานบริษัทคนใหม่ของที่นี่
แกเล่นตลกบ้าอะไรของแก ประธานบริษัทไม่มีวันเป็นแกได้หรอก
ถ้าไม่เชื่อ ก็ลองเช็คเมลบริษัทดูสิคะ
ขอประกาศแต่งตั้งประธานบริษัทคนใหม่ ให้กับทายาทตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
หมายความว่าเขาเป็นลูกสาวของท่านประธานเหรอคะ
ใช่ค่ะ คุณพ่อฉันตั้งใจจะเกษียณนานแล้ว ฉันเลยอยากมาดูบริษัทก่อนสักหน่อย ว่ามันเป็นยังไง
ท่านประธานอย่าไล่พวกเราออกเลยนะคะพวกเราขอโทษค่ะ
ใช่ค่ะ พวกเราจะทำงานให้บริษัทเต็มร้อยเลยนะคะ อย่าไล่พวกเราออกเลยค่ะ
จำไว้นะคะ คนหูเบาฟังความข้างเดียว สักวันก็จะมีแต่ความเดือดร้อน ส่วนลูกน้องจอมเสี้ยมคนเก่ง เก่งแค่ตัว แต่ขาดหัวใจ เห็นผลประโยชน์ของตัวเองสำคัญกว่าความรู้สึกของพนักงาน ฉันไม่ขอเก็บพวกคุณไว้หรอกค่ะ เชิญออกไปจากบริษัทฉันได้แล้ว
ยี่ว่าเพราะแกคนเดียวเลยแกยุให้ฉันทำ
โอ๊ย อย่ามาโทษฉันนะแกโง่เองนี่
แกกล้าด่าฉันเหรอฉันเป็นเจ้านายแกนะ
เจ้านายอะไร ตอนนี้ก็โดนไล่ออกเหมือนกันแหละค่ะ
ฉันไม่น่าเชื่อแกเลยยี่ว่า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ